วันนี้นะครับจะมา ดูเรือจักรีนฤเบศรกันนะฮะ ไปขึ้นไปเลย ขึ้นไปกันเลยนะฮะ
นี่เราอยู่บนเรือ
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือ
ไป
นี่คือบนเรือนี่คือบนเรือ
ฟิล์มตอนนี้เราอยู่บนเรือนะฮะ
ใช่
ไป
ตอนนี้กำลังขึ้นไปบนไหล
พร้อมทีมงานคณะ <laughs> มองหน้าเลยครับ
พร้อมไหมอ่ะ
มองหน้าเลยครับ
ค่อยๆเดินพร้อมไหม ไป
ระวังตกเรือด้วยนะครับ
เดี๋ยวมองข้างล่างต้นนะ
พยายามมีสตินะ
ยังมีสติอย่ามัวแต่ดูเถอะ
ว่ามันอันตรายอยู่
มองข้างอย่างข้างล่างนะคะ
ขึ้นไปเลยครับ
ลงมาแตะ
อีกชั้นหนึ่งนะ
ชั้นหนึ่งนะคะเราก็ต้องขึ้นไป อีกชั้นหนึ่ง
หลายชั้นนะฮะหลายชั้น
หลายชั้นอยู่นะเดี๋ยวเราอยู่ใกล้ๆสุด
ต้องขออภัยด้วยกล้องไม่ชัดนะฮะ
เอามาได้ล้างตูดด้วย
ขึ้นไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ
เรื่อยๆนะเดินเรื่อยๆนะลูก
มองได้ แต่ทะเลสวยงามมีนางเงือก
จริงเหรอ จริงเหรอน้องนิ้ง
แป๊บนึงจะโทรบอกก่อนกูร่วง
โอ้โหกลัวโทรศัพท์ร่วงนี่ก่อน เดี๋ยวไปทำใหญ่ๆค่อยนั่น
หายใจเข้า
เด็กๆอะอย่าเดินนอกเรือนะจับมันไว้นะ
ใครเขาจะเดินนอกเรือ มาแม่จับกระมินไหม
อืม
นิ่งนะนิ่งนะไปนะไปไหน ไปไหน
อะไร
แบงค์อ่ะ
อะไร นะครับถ่ายห่างๆไว้นะครับ
ไม่ต้องท้าย
อันห่างๆไว้นะครับเดี๋ยว หล่นพลาดหล่นนะฮะ หล่นนี่จบเฮเลยฮะ ไป
ต่อกันไหมลูก
ดีๆนะ
ไหน ไหนนางเงือก
เดินกลางไว้
น่ะที่มันมีน้ำอ่ะ
ไม่เห็นมีเลย
เดินอยู่กลาง
อันนี้บอกนางเงือก
<laughs>
ต้องขึ้นไป
มานี่ลูก
ต้องขึ้นไปบนโน้นถึงมันจะเห็น
อยู่ห่างไว้นะครับ นะครับ
วิ่งใส่ครับจะรออะไรครับ อันนี้เราอยู่ในช่อง เรือนไทย แดดร้อนนะ
น้องนิ้งของเรานะฮะ นี่นะครับบนเรือ
นี่เข้าแล้วมา
ระวังหล่นนะครับ
เดี๋ยว ไม่ยายถือเองเพราะลมแรงเดี๋ยวมันลมมันปลิว
เวลาเดินต้องมีสตินะครับ เพราะว่าไม่มีรั้วกั้นนะฮะ เดินต่อเลยฮะ นี่ให้ชมเรือจักรีนฤเบศร นะฮะ ข้างล่าง วิวสวยมากนะฮะ นี่มีภูเขา ทะเลนะ นักท่องเที่ยวบานเลย จะกล้ายืนไหมเนี่ย
เดินออกไปไกลนะ แบงค์ลูก
ระวังหล่นกันนะฮะ เห็นได้กล้อง 360 องศา อามินครับ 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 อ้าว
อย่าไปเร็ว
คุณอามินครับ ร้อนไหมครับ ร้อนมากไหมครับร้อนมาก
ร้อนฮะและนี่คือรายการอะไรนะฮะ
เรือนไทยท้วมบริบูรณ์ วันนี้จะพามาท่องเที่ยว
เรือนไทยท้องบริบูรณ์นะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้นะคะเขาทำช่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะ
เกี่ยวกับโหวตนะครับ แต่ว่าวันนี้จะไม่พามาเป่าโหวตนะฮะ พวกเราจะมา สัมผัสกับบรรยากาศที่เรือจักรีนฤเบศรนะฮะ ช่วงใกล้สงกรานต์นะฮะ นี่คือสนามเครื่องบินนะฮะ
เรือแบบว่าเรือแบบว่า
มันมีรั้วอยู่
ไปหมิ่นไม่ได้ หมิ่นไม่ได้เป็นเด็ดขาด ไปพ่อไปหมิ่นไม่ได้
โอ้แจ่มมากเลยไก่
อ๋อหมิ่นมัด
ใครจะถ่ายรูปเขาหน่อยสินะ
หมิ่น มัดยืนแจ๋วเลยว่ะ
ฮะ
เป็นถ่ายรูปมัดหน่อยนู่นน่ะยืนเก๊กอยู่นั่นน่ะ
อัดอยู่ อัดอยู่
อนุมัติหน่อย
ถ่ายรูป
ฮะอัดอยู่อ่ะ
อัดอยู่
อ๋ออัดอยู่อ๋อถ่ายเป็นภาพสดเลยขยับได้ด้วย
ชันมากนะฮะชัน
แล้วเจ๊หมวกไม่ใส่เนี่ย เลิกกันเลย
อ้าวคุณอมัสครับ ถึงยอดสุดแล้วโอ้โห
เข้าใกล้ไม่ได้มากไม่ได้
สวยงามมากครับ
นี่คือมันมานี่บินแล้วขึ้นไปเลยเนี่ย เครื่องบินเนี่ยเครื่องบินลบลงอ่ะ ลงมานี่เลยนะ ขึ้นนี่ไม่ขึ้นทางนู้นขึ้นนู้นมันมาทางนี้ ตัวนี้คือตัวเผยเลยอ่ะ
ใช่หลุดจาก50นี่คือเหินขึ้นเลย
นี่คือเรือรบนะฮะสองลำนี้เบอร์ 4460กับ 4461กับ 4462 นะฮะ
ขึ้นได้มันกระโดดขึ้นเลย ลบเอาลงมา ไอ้ F-16 อ่ะ F-16 ก็พุ่งกระโดดเลย มาเนี่ยดับ
อย่างกับเนินเขาเลยฮะ ระวังล้มกันนะฮะมันชัน
สวัสดีฮะ ผมมาว่า 250ทีวีนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะ
ครับ
และอย่าลืม
มีแต่เกมใช่ไหมครับ
ใช่นะฮะกับการท่องเที่ยวนะฮะ
แรงอ่ะ ลมแรง
ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะฮะ ไม่มีอะไร
ก็
เสียวมากเลยนะฮะพอส่องลงมา เสียวมากเลยใช่ไหมครับ ระวังนะฮะ เดี๋ยวเครื่องบินจะพุ่งลงมาจอดชนนะฮะ ขึ้นต่อเอาวิ่งครับ
ออกถอยก็ถอยหลังออกเลย นะถอยหลังไป
โหไทย
ไม่ใช้แล้ว
ทางลงจะลงได้ไหมเนี่ย
นี่ไม่ใช่เรือ
ฝนหันมาถ่าย
อย่างนี้เรือมั้ยเนี่ย หน่อยไม่ไกล จอด
ก็หันดิ
นู่นเหลือนู่น
ก็หันดิ
เห็นไหมริมนู้นอ่ะ
อ่ะไป
เฟรมบัง
ช่างภาพ
เฟรมหันมา
เออ ให้องค์หน่อยช่างภาพรู้ขอตังค์
เอาขอตังค์มาเก็บถ่ายตอนนี้ยังไม่เสียเงินนะคะ
โอ้โหเท้าร้อนเลยฮะ
อ่ะถ่ายเกาหลีน่ะ อ่ะโพส โพสอ่ะถ่ายกระปุก
ร้อนนี้
เออ
นู่นไงเดินอยู่นู่น
ไม่เสียวอะไรหรอกกลัวหมวกปลิวหมวกปลิว
จับไว้แน่นๆมันมีสายสะพายแต่สายสะพายข้างหลังทำไมอ่ะ ไว้ข้างหน้าสิมันจะได้ล็อก
ชินกับการใส่หมวกลูกเสือเพราะว่าเวลาใส่หมวกลูกเสือเขาบอกว่าต้องเอาไว้ข้างหลัง <laughs> โอ้ยชัน ถ้าตอนลงผมต้องพักสักครู่นะฮะต้องปิดกล้องนะฮะเพราะว่าอาจจะหล่นน้ำก็ได้นะฮะ อันตรายนะฮะอย่าเสี่ยงนะฮะ เรือนะฮะไม่ใช่บันได <laughs> โอ้โห สุดยอดนะฮะ ครับ มาเป็นครั้งแรกนะฮะเรือจักรีนฤเบศร เรือนไทยพาเที่ยวนะฮะ คลิปตอนเมื่อตะกี้นี้ก็ถ่ายสวนนงนุชไปแล้วนะฮะวันนี้ตอนนี้จะมาสัมผัสกับ เรือหลวงจักรีนฤเบศรนะฮะ นู่นนะฮะบนยอด นักท่องเที่ยวบานเลย ขึ้นได้เฉพาะเรือนี้นะครับ ใช่ป่ะครับ ขึ้นได้เฉพาะเรือนี้ เรืออื่น ขึ้นไม่ได้ครับ อ้าวกล้องค้างกล้องค้างครับ ต้องขออภัยด้วยคุณภาพไม่ดี
ถ้าเป็นเรืออื่นไปขึ้นไป
ไม่ก็ยงยิงตก
ยันเราลงน้ำไป
มันตีฮะขอ
อยากขึ้นไปนู่นนะ
สัญญาณไม่ค่อยดีป่ะเนี่ย ไอ้กล้องค้าง เดี๋ยวลงเดี๋ยวผมต้องปิดกล้องไปชั่วคราวนะฮะ stop
แต่ลมเย็นดีจัง
นี่ครับ ขออภัยด้วยกล้องค้างนะฮะ
แน่นอนเลย
ลงตรงไหน
ไม่ใช่ที่
ลงตรงนี้อ่ะ
ตามพ่อ
ลงไปแล้ว ไอ้ตรงนี้
เดี๋ยวขอ
ถ้าเย็นๆ
ปิดกล้องสักครู่นะฮะ